องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู และวัดปางหมู จัดโครงการวิถีผู้สูงวัย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิถี หรือแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เหมาะสม ตามวิถีพุทธ ให้สามารถฝึกฝนและพัฒนาตนเอง เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ วิถีการดำเนินชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้แก่เด็ก เยาวชน คนรุ่นใหม่ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินการ ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พระธาตุวัดปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน